กลุ่มนี้รับเงินเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินเข้าบัญชีบัตรคนจน กดเป็นเงินสดได้ ล่าสุดยังเหลือสิทธิ์ไหนบ้าง ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารในคลิปกันค่ะแต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ตามที่กรมบัญชีกลางได้เติมเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่หนึ่งที่ผ่านมา จำนวน สิบสามจุดห้า ล้านคนทั่วประเทศนะคะ เพื่อซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าราคาประหยัด และเป็นเงินซื้อสินค้าหรือค่าบริการต่างๆ โดยในเดือนนี้ผู้ถือบัตรสามารถกดเป็นเงินสดได้ และเงินจะสะสมในเดือนถัดไป ทั้งนี้ไทม์ไลน์การเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนที่เหลือในเดือนมกราคมนี้มีรายการตามนี้เลยค่ะ วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือน ต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท เงินคืนค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทจะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ส่วนที่เกินจาก หนึ่งร้อย บาท ผู้ถือบัตรต้องเป็นผู้ชำระเอง วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถกดเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน พ่อแม่พี่น้องสามารถเช็คยอดวงเงินที่เหลือในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ดังนี้นะคะหนึ่ง โทรเช็คยอดวงเงินโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า เลือกกด สาม ตรวจสอบยอดเงินคงเหลือ กดเลขที่บัตรประชาชนหรือเลขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตามด้วยสี่เหลี่ยม กดรหัส เอ ที เอ็ม หก หลัก ตามด้วยสี่เหลี่ยม ผู้ถือบัตรรอฟังยอดเงินคงเหลือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน สอง เช็คยอดเงินคงเหลือที่ตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทย สอดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ตู้ เอ ที เอ็ม กดรหัสบัตร เลือกเมนูบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จากนั้นเลือกเมนูขอดูยอดเงินคงเหลือเพื่อเช็คยอดเงินในบัตร ทั้งนี้นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องมีข้อสงสัย สามารถสอบถามข้อมูลการจ่ายเงินได้ที่ คอลเซ็นเตอร์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่ง หรือที่กรมบัญชีกลาง โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาในราชการค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ